โอเคก็ขอสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังทุกคนด้วยนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะได้ลงวันที่เท่าไหร่นะครับสำหรับปีใหม่นี้นะครับผมก็ยอด Subscribe ช่องผมเนี่ยจะครบ 100 คนแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณที่ทุกคนนั้นให้ความสนใจในคลิปวิดีโอของผมด้วยนะครับผมเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีสำหรับผมเลยนะครับอ่ะสำหรับเนื้อหาในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีฟาร์มคิวหรือว่าฟาร์ม Takedown เพื่อ evo ตัวละครนะครับซึ่งผมเนี่ยได้อัดคลิปนี้ไปแล้ว แต่ว่าผมอะลืมเปิดไมค์ ผมลืมเปิดไมค์นะครับผมทั้งคลิปเนี่ยไม่มีเสียงผมเลย ผมเลยต้องกลับมาอัดใหม่ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยวันนี้ผมต้องลงทั้ง2คลิปเลย แต่เมื่อมันเป็นแบบนี้ไปแล้วเนี่ย ผมก็ต้องลงเพียงคลิปนี้เพียงคลิปเดียว ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยให้ทุกคนไปที่ให้ทุกคนเลือกไปที่ดาวนาเมก แล้วไปที่ Infinite ครับโอเคเมื่อทุกคนเข้ามาใน map แล้วเนี่ยให้คนกด yes ได้เลย คลิปนี้ไม่ใช่การสอน AFK ก็คือเป็นการเล่นมือล้วนๆเลยนะครับผม ผมก็จะวางตัวเงินไปแบบนี้ สมมติว่าผมจะฟาร์ม Takedown หรือฟาร์มคิวของไอตัวไซเลนนะครับ ผมก็จะวางไปข้างหน้าเลย วางได้เท่าไหร่ก็วางไปทั้งหมดเลยนะครับ วางได้4ตัวใช่ไหมอ่ะผมก็จะวางทั้งหมด4ตัวเปิบ เท่านี้ครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็อัพตัวตังครับ อ่ะต่อไปครับ เราต้องมีตัว damage หลักหรือว่าตัวที่โจมตีแรงที่สุดณตอนนี้ที่เรามีอยู่นะครับ ซึ่งผมจะใช้วานิลาไอซ์หรือว่าครีมบอยที่ผมเพิ่งได้รีวิวไปนะครับผมก็จะวางไว้ตรงนี้ 1 2 3 ไม่ได้วางไว้เพื่ออะไรนะฮะวางไว้กันหลุดเฉยๆนะครับ ผมก็จะอัพตัวตังให้ตันเลยครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้อัพตัววานิลาไอซ์ให้ตันทั้ง3ตัวไปเลย เพราะว่า เราต้องวางตัวกันบ้าน เพื่อที่ว่าเราได้ตีมอนให้ได้มากที่สุดนะครับอ่ะผมก็จะอัพไปตัววานิลาไอซ์ไปนะครับ ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยตันแล้วใช่ไหม ให้ทุกคนน่ะกลับไปอัพตัวที่เราอยากจะฟาร์ม Takedown อ่ะให้ตันทั้งหมดเหมือนกัน เสร็จแล้วเนี่ยพอผ่าน wave ไปเยอะๆเราก็วางตัวอื่นเพิ่ม วางตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็นี้แล้วแต่เราจะวางได้เลยครับผมแล้วก็อัพให้ตันทั้งหมดเลยเพื่อที่ว่าเกมไม่ได้จบช้าๆก็คือต้องตีมอนให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ สำหรับการฟาร์ม Takedown ก็คงมีประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่คอมเมนต์ที่2กันเลยดีกว่า สำหรับคอมเมนต์ถัดไปนะครับผมบอกว่าพี่ช่วยสอน solo raid โกคูหน่อยได้ไหมอันนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมไม่สามารถลง raid โกคูด้วยตัวคนเดียวได้เพราะว่าผมในตอนนี้เนี่ยไม่สามารถผ่านได้จริงๆถ้าเป็นด่าน3ด่าน4ด่าน5เนี่ยผมไม่สามารถผ่านได้จริงๆถ้าเป็นด่าน1ด่าน2เนี่ยผมโซโล่ผ่านเองได้ครับไว้คลิปถัดไปเนี่ยผมจะมาสอน AFK raid โกคูด่านที่1ก็แล้วกันนะครับอุ๊ยอันนี้ spoil นะคอมเมนต์ที่3ก็คือพี่สอนวิธีการขึ้น Battle Pass ไวๆหน่อยได้ไหมมีอยู่วิธีหนึ่งสำหรับผมนะสำหรับส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมจะเคลียร์ quest ประจำวันนะครับไอ้ quest พวกเนี้ยมันจะไม่ได้เวล quest Infinite แล้วก็ quest event แล้วก็ quest story จะไม่ได้เลเวล Battle Pass นะครับ แต่ถ้าเป็น quest ประจำวัน มันจะได้เวล Battle Pass ประมาณ 500 quest ประจำวันจะมีอะไรบ้าง 1. เล่น story อะไรก็ได้ 1 รอบฆ่ามอนในดันประมาณ 1,000 ตัว 2,000 ตัวอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของเล่นกับเพื่อน หรือเล่นกับเพื่อนอื่น 25 wave 50 wave ก็ว่ากันไปนะครับ ก็ คือผมก็จะมาแนะนำว่า เราหาเพื่อนเล่นลง Infinite หรือลงอะไรก็ได้ครับ ลง raid ก็ได้ ลง event holiday ก็ได้ครับ แล้วก็ไปลง story อะไรก็ได้หนึ่งรอบ แต่ว่าทุกคนต้องดูเวลาทำ quest ด้วยนะ อย่างผมเนี่ย quest ประจำวันเนี่ยมันจะรีในอีกประมาณ 5 ชั่วโมง ก็คือ 4 ชั่วโมง 49เนี่ยประมาณหรือประมาณ 5 ชั่วโมงประมาณนี้ใช่ไหมอ่ะ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราทำ quest เสร็จหมดทุกอย่างแล้วเนี่ย แล้วเราไม่ได้รับล่ะ แล้วเราลืมนับเวลาตรงนี้ไป quest จะ reset และหายไปทั้งหมดแล้วของทุกอย่าง มันก็จะไม่ได้อะไรเลย ทุกคนต้องดูเวลาการ reset quest ประจำวันให้ดี สมมติว่าผมเปิด AFK ฟาร์มเวลทิ้งไว้เลเวลก็ได้เพชรก็ได้นิดหน่อยทำ quest ตีมอนไปก็ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่พอเวลาหมดปุ๊บทุกอย่างจะหายหมดเลย ทุกอย่างจะ reset ไปเป็นศูนย์ใหม่หมดเลย ถ้าใครที่จะ AFK เพื่อทำ quest ตีมอน 1,000 ตัว 2,000 ตัวเนี่ย ให้ทุกคนดูเวลาด้วย หรือว่าบางทีเนี่ยทุกคนไปลง raid ไปลง event holiday กับเพื่อน เราได้ทั้ง quest เล่นกับเพื่อน 25 wave 50 wave แล้วก็เราได้ตีมอนไปด้วย อันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ ก็สำหรับคลิปนี้ การสอนฟาร์ม Takedown หรือว่าสอนฟาร์มคิว การสอน solo raid โกคูนั้น ผมไม่สามารถทำได้นะครับผมแต่ว่าเป็นด่าน1ด่าน2เนี่ยผมสามารถทำได้และในอนาคตผมจะมาสอน AFK ไม่ด่าน1ก็ด่าน2นะครับผมการ solo raid โกคูนะ แล้วก็ สอนขึ้นเวล Battle Pass ไวๆ ส่วนตัวผมแล้วก็จะมีเทคนิคประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ